วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนล้อรถยนต์นะครับทำยังไงสำหรับผู้หญิงบอบบางแล้วเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อที่ ล้อเนี่ย
อุ้ยตายแล้วยางแตกดิฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงจะทำยังไงได้เนี่ย
วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนล้อรถยนต์นะครับทำยังไงสำหรับผู้หญิงบอบบางแล้วเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน ผมเป็นคนเปลี่ยนรถเปลี่ยนล้อได้ทุกอย่างนะครับแต่น้องคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำวันนี้เราจะมาสอนน้องเขาทำนะครับ
โดยใครทำครับ
น้องเขาครับ
ไม่ใช่ คุณสิคะคุณมาช่วยดิฉันนะคะ
วันนี้ถ้า TUMTIPS เนี่ยหายตัวไปช่วยได้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าง TUMTIPS ไม่ว่าง นะครับผมเลยให้น้องเขาทำนะครับ
ทำไมเป็นดิฉันล่ะคะ ทำไมเป็นดิฉันล่ะคะ
เรามาเปิดท้ายนะครับตั้งแต่ตอนแรกยางอะไหล่อยู่ข้างหลังรถนะครับ แล้ว ยางอะไหล่เนี่ยนะครับพอเวลาถ้าผู้หญิงเปิดมาเนี่ยอาจจะตกใจและตื่นตระหนกนะครับว่าทำยังไงต่อไปมาใกล้ๆพี่มาเดี๋ยว ไอ้น้องเอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
พี่ไม่อยากเป็นคนขายรถเลยอยากจะเป็นช่าง ช่วยทุกคนเลยเปิดฝาท้ายมานะครับยางอะไหล่นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับเราอยู่คนเดียวนะครับโดยไม่มีผู้ช่วยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์มาให้ช่วยเหลือตัวเองได้หักเข้ามา90องศานะครับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งนะครับไม่ให้ข้างล่างเนี่ยหล่นลงมาทับล้อหรือยางอะไหล่นะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องดูเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
ค่ะเริ่มจาก
1แม่แรง
ค่ะ
2บล็อกถอดล้อ
ค่ะ
อ่ะดูเลยนะครับ
ต้องใช้ด้วยค่ะอันนี้
ถูกต้อง
ที่ไว้เกี่ยวผ้ามา
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นเครื่องมือได้ยังไง
อันดับแรกอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
บล็อกถอดล้อครับ
บล็อกถอดล้ออันนี้ล่ะคะ
ตัวเกี่ยวบล็อกของแม่แรงครับผมเนี่ยมาช่วยไม่ใช่ช่วยคุณคนเดียวนะผมช่วยทุกคน
แล้วอันนี้ล่ะคะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
อันนี้ล่ะคะอันนี้
อันนี้คือเรียกว่าลูกแรง
ลูกแรงนะคะแล้ววิธีการใช้งานเริ่มจากยังไงคะ
ไม่ใช่ แกสิแม่แรงแม่แรง เดี๋ยวก่อน
วันหรือคนละวันเล่น่มุก
โง จริง นี่นะครับเราจะเป็นการสาธิตให้น้องเขาได้ทำจริงๆนะครับ
อ่ะเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่
น้องเขาจะได้ทำจริงๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าทุกคันเราจะไปช่วยได้นะครับแต่วันนี้น้องเขาไม่เป็นเราจะสาธิตให้น้องเขาเป็นในวันนี้ดูคลิปนี้ได้เลยครับTUMTIPSจัดให้นะครับผม
ค่ะ
อุปกรณ์อีกทีครับว่าต้องมีอะไรบ้าง
วันนี้เนี่ยของเราเนี่ยต้องมีแม่แรงนะครับ ตัวขันแม่แรงนะครับ บล็อกถอดล้อนะครับเราไปดูเลย3อย่างนี้เราเปลี่ยนยางกันได้เลยอันดับแรกเลยเราต้องมีการขันล้อนะครับน็อตเนี่ยตัวนี้นะครับมันเป็นบล็อกถอดล้อ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นน็อตพิเศษ
ค่ะ
น้องเคยรู้ไหมว่าตัวนี้มันมีลูกบล็อกของมันเองเป็นสาเหตุหนึ่งที่การเปลี่ยนล้อมานะครับแล้วไม่มีตัวบล็อกถอดล้อจะไม่สามารถเปลี่ยนล้อได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ เราไปหาบล็อกถอดล้อกันจะอยู่ข้างหลังนะครับส่วนมากบล็อกถอดล้อจะอยู่ข้างหลังนะครับ หรือไม่ก็ไว้เกะหน้านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสำคัญมากอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เราจะเปลี่ยนล้อไม่ได้นะครับสาเหตุหลักเลยเพราะว่ารถแต่งบางคันเนี่ยเขาใช้น็อตพิเศษ รูปคำนะครับคันนี้นะครับ
สูตรเดิม
รูปคำ บล็อกถอดล้ออยู่ข้างในนะครับ
กรณีที่เป็นรถทั่วไปล่ะครับพี่ตั้ม
ถ้ารถทั่วไปเนี่ยปกติจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับก็สามารถที่จะใช้ ตัวขันธรรมดาได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างอย่างซีวิกเลยแล้วกันนะครับบล็อกทั่วไป จะเข้าได้เลยนะครับ
อืมมาตรฐานนะคะ
มาตรฐานนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแต่งพิเศษนะครับก็จึงต้องมีบล็อกถอดที่เป็นพิเศษขึ้นมานะครับแล้วบล็อกถอดเอามาทำอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถือเลยการขันออกกับขันเข้านะครับผู้หญิงอาจจะไม่รู้
ค่ะ
นะครับถ้าขันออกจะเป็นด้านซ้ายถ้าขันเข้าจะเป็นด้านขวาอ่ะลองดูเข้าขวา
ขอไข่ เข้าขวา
ออกซ้ายอ่ะ
ขอไข่ แล้วเราจะเอาเข้าเหรอ แล้วเราต้องเอาเข้าหรือออก
ออกก่อนครับ
ออกก่อน
ให้คลายน็อต
อ๋อต้องออกแค่ไหนคะเรียกออก
ออกให้คลายน็อต 5ตัวเลยครับ
เข้าขวา เราต้องออกก่อนเราต้องไปซ้ายอ่ะแล้วยังไงเรียกซ้ายค่ะพี่
ถูกต้องครับ เอาขาเหยียบลงไปเลยครับ
ไม่แล้วไหนเขาบอกเขาจะมาช่วยเราอ่ะ
นี่ครับถ้าไม่มีผมคุณจะเปลี่ยนได้ไหม เพื่อที่ ล้อเนี่ย
เสียงตดเสียงตด
เฮ้ย โอเคเราขันทั้ง5ตัวแล้วถูกต้องไหม
ค่ะ
เรามาดูกัน แม่แรงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพียงแต่เราสังเกตนะครับมีคานนะครับคานหน้าคานหลังเนี่ยจะมีนะครับล้อหน้าล้อหลังจะมีที่ขึ้นแม่แรงนะครับ ก้มลงไปดูนะครับจะมีคานตรงกลางนะครับ
ตรงนี้
วันนี้กูจะได้เสียแล้วระหว่างคานตัวนี้เราจะมาขึ้นระหว่างตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้ท้องรถนะครับทะลุ ขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาตัวนี้เกี่ยวนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวลงไปนะครับ แล้วใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัว ช่วยนะครับในการหมุนแม่แรงนะครับ สองอย่างทำต่อครับ เรียบร้อยนะครับล้อลอยออกมาแล้วนะครับวันนี้เราก็แค่ถอดน็อตออกมานะครับทั้ง5ตัว ขอโทษทีนะครับผมเพิ่งกลับมาจากอังกฤษนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชินกับ สภาพ ของอากาศของบ้านเรานะครับเมืองไทย อาจจะทำให้ดูแล้วเหมือนแบบว่า ดิฉันก็อาจจะทำเป็นเหนื่อยอ่อนนะคะเพราะจากอากาศมันก็ค่อนข้างที่จะอบอ้าว การถอดล้อไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าขยับแล้วไม่ออกนะครับให้ใช้ขายันเข้าไปหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มแรงแล้วดึงออกมา1 2 3เฮ้ย โอเคครับ
ดูง่าย
ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
TUMTIPS ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จัดให้ อ่ะ ยกไป ยกไป ถูกต้องการหมุนยางอะไหล่ครับ กลับมา ใช่ครับ เอาเข้าไป เหงื่อทุกหยดของ CEO one2auto นะครับ ถ้าเห็นใจกด Subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้TUMTIPSด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เสร็จแล้วนะครับเอาเข้าไปเบื้องต้นนะครับเข้าขวานะครับออกซ้ายนะครับหมุนหมุนหมุนให้น็อตล้อเนี่ย มีคำว่าตึงๆนะครับอันนี้เนี่ยเราหมุนแค่ตึงๆนะคะ
ค่ะ
เราไม่ควรหมุนแน่นเพราะว่าเรายังเอาล้อเนี่ยขึ้นมาอยู่บนอากาศเราเอาลงครับ
ค่ะ
เอาลงเลยครับก็คือน้องสาวจะเป็นคนเอาลงเองนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ตัวอย่างที่คนทำไม่เป็นจริงๆนะครับได้ทำงานนะครับได้ใช้งานจริงๆ
ขอโทษนะคะมีอะไรที่ง่ายกว่าการที่ต้องเปลี่ยนเองไหมคะ
วันนี้เราก็ต้องเข้า B-Quik ครับ B-Quik เท่านั้นหรือปั๊มน้ำมันที่สามารถเปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนยางอะไหล่ให้เราได้นะครับเราต้องบอกว่าทุกอย่างอย่างโง่ครับผม เราเอาแม่แรงออกมาได้เลยเย้นะครับก่อนสุดท้ายนะครับก็เราก็ต้องเก็บนะครับอะไหล่เครื่องมือนะครับแม่แรงและน็อตล้อนะครับให้เข้าอยู่ที่ตัวรถนะครับเหมือนเดิมก่อนเพียงเท่านี้รถนะครับก็เปลี่ยนล้อเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
สามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับเพื่อไปปะยางต่อหรืออะไรต่อนะครับขอให้น้องเดินทางโดยสวัสดีครับครับผมเชิญครับ
ครับสรุปครับ
ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับก็สามารถเปลี่ยนล้ออะไหล่ยางอะไหล่ได้ง่ายๆนะครับโดยการทำเองนะครับไม่ต้องพึ่งใครนะครับชอบใจ TUMTIPS นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามช่องทาง one2auto นะครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรม ขอบคุณครับ